คุณผู้ชมกำลังรับชมรายการแฉคดีอยู่นะคะพอดีมีคุณเอกฉัตรรอสายเชิญค่ะคุณเอกฉัตรค่ะ
ครับผมครับผมผมเป็นนปชฮะกาดนปชชุดดำนะครับผม
ค่ะค่ะ
ครับผมแล้วตอนนี้ผม โดนทาง ผมพูดไม่ได้ได้พูดได้แค่นี้พี่คือตอนนี้ผมโดนตามล่าอยู่แล้วตอนนี้ผมไปขอความช่วยเหลือทางนู้นนะฮะเขาไม่เคยความช่วยเหลือผมเลยแต่ตอนนี้ผมไปขอความช่วยเหลือจากนปชนปชให้ค่ารถผมมา100แล้วก็ให้หนังสือมาขายเพื่อจะให้ทำทุนให้กลับที่หาดใหญ่ครับผม แต่ตอนนี้ผมยังโดนตามรังควานอยู่ครับผม
คนที่ตามรังควานคุณคือใคร
ตอนนี้คือ
คุณพูดเลยเพราะว่านี่คือสถานีโทรทัศน์ฮอตทีวีของอาจารย์ลีน่าอาจารย์บอกแล้วไงว่าเราจะเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนทั้งประเทศเพื่อผดุงความยุติธรรมให้คุณคุณพูดถ้าคุณไม่พูดอาจารย์จะตัดสายคุณเลยเพราะแสดงว่าคุณมาใส่ร้ายเขา
ครับผมครับ คือผมเป็นชายชุดดำครับที่
ค่ะ
ครับผมรับประสงค์นะฮะแล้วก็เป็นชายชุดดำเกี่ยวกับ
ค่ะ
ทางนี้ครับผม
พรรคเพื่อไทย
อันนี้ ครับผมครับผมใช่ครับ
แล้วเสร็จแล้วนี่ไปขอไอ้นปชมันให้มา100แล้วก็บอกว่าเอาหนังสือไปขายนะแล้วเราจะไปขายที่ไหนไงเพราะมันไม่ใช่ว่าเอาหนังสือไปขายแล้วจะมีที่ตั้งขายเพราะเขาก็ห้ามขายใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับใช่ครับ
แต่นี้ทำไมเขาต้องตามล่าคุณ
เพราะผมเป็นชายชุดดำที่รู้ความลับของเขาทั้งหมดฮะ
แล้วคนที่ตามล่าคุณคือพรรคเพื่อไทยหรือว่าเป็นฝ่ายประชาธิปัตย์
ผมอันนี้ผมไม่ทราบครับแต่เขามาตามรังควานอยู่ที่จังหวัดนครผมพอประกันตัวออกมาตัวผมมาไปอยู่จังหวัดนครนายก
คือ
และแต่เนี้ยเพื่อนผม
เมื่อก่อนคุณอยู่จังหวัดไหน
แต่ก่อนผมอยู่ เป็นกาดอยู่ของอุตรดิตถ์ฮะ
ฮะ
อุตรดิตถ์ครับผม
อุตรดิตถ์แต่ทีนี้เนี่ยตอนนั้นที่ราชประสงค์ที่มีการชุมนุมกันคุณก็เลยมาเป็นกาดที่ตรงสี่แยกราชประสงค์ตรงเซ็นทรัลเวิลด์
ครับแต่ผม ครับผมใช่ครับ
แล้วคุณรู้ไหมว่าไอ้กรณีที่ชายชุดดำเนี่ยนะที่มีการเผาเซ็นทรัลเวิลด์คุณเข้าไปร่วมด้วยหรือเปล่า
ครับผม หนึ่งในนั้นมีผมด้วยครับ
อ้าวแล้วคุณโดนจับในคดีอะไรเพราะว่าเขาประกันตัวออกมา
ก่อการร้ายครับผม
ฮะก่อการร้ายแล้ว
ก่อการร้ายครับ ครับผม
คนไหนไปประกันตัวคุณออกมาล่ะ
อันนี้เป็นทางหัวหน้าของชุดกาดครับผม
ช่วย อะไรคนที่ตอนนี้ได้เป็นผู้ช่วย รัฐมนตรีอะไรคนนั้นนะชื่ออะไรไกรนาราใช่ไหม
ใช่ผม
คนนั้นหรือเปล่าตัวเล็กๆที่ว่าเป็นอาจารย์สอนแนะแนวอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงอ่ะ
คนนั้นไม่ใช่ครับเขาทางนู้นเขาส่งตังมาให้เฉยๆครับคนที่ประกันตัวคือคุณเอฮะ
คุณเอนี่เป็นสสหรือว่าเป็นอะไร
เขาไม่ได้เป็นสสครับเขาเป็นหัวหน้าแกนเป็นหัวหน้าของชายชุดดำฮะเป็นหัวหน้าผมฮะ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับผม
อ๋อคือหมายถึงว่าเขาคงแบบเปิดบริษัทรปชรปภใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
เปิดบริษัทเป็นรปภแล้วเสร็จแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ก็จะ พวกคุณเขาก็จะเหมาแล้วเอาพวกคุณเนี่ยมาเป็นชายชุดดำดูแล
ถูกต้องครับ
ค่ะทีนี้เนี่ยคนที่จะ ตามฆ่าคุณเนี่ยเขา คือบริษัทรปภนี้หรือว่าใคร
น่าจะเป็นบริษัทรปภเนี่ยครับเพราะว่า มาตามล่าผมได้ประมาณสัก 4-5 วันแล้วฮะ
วิธีการทำยังไงวิธีการ
ผมก็เลย คือมาแบบมาถามญาติพี่น้องนะฮะว่าผมอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเงี้ยครับผม
อ๋อถามญาติพี่น้องเลย
ครับ ครับผม ครับและทางญาติ
แล้ว ค่ะอาจีนต่อค่ะ
พี่น้องผมเนี่ยเขาเลยบอกว่ามันไม่อยู่แล้วมันไม่มีใครเอาแล้วมันแล้วอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าญาติพี่น้องเขารู้ว่าผมเป็นการ์ดของรปชเขาเลยไม่เอา ครับผม
อ๋อแล้วทีนี้คุณเนี่ย
ครับ
รู้ความลับอะไรบอกอาจารย์ได้ไหม
ผมบอกได้ครับแต่ผมขอไปคุยกับอาจารย์โดยตรงที่นู่นดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้ผมไม่อยาก คือง่ายๆผมอยากคุยกับอาจารย์มากกว่าครับ
ไม่ถ้าคุณโดนตามล่าใช่ไหมอาจารย์จะพาคุณไปแจ้งความ
ครับผม
ดำเนินคดีกับคนที่เขาตามล่าคุณเพราะว่าเขาจะฆ่าปิดปากคุณ
ครับผม ครับผม ครับผม
นะอาจารย์ก็จะพาคุณไปแจ้งความที่กองปราบแล้วก็เรียกสื่อมวลชนมาแถลงข่าวคือสิ่งที่อาจารย์จะช่วยได้นะเพราะอาจารย์เป็นทนายความเป็นประธานมูลนิธิเนี่ยเราก็ช่วยประดุงความยุติธรรมให้กับประชาชนแต่ถ้าอำนาจทางกฎหมายแล้วเรามีแค่นี้เอง
ครับ ครับผม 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 ครับ ครับผม ครับผม ครับ ครับ
แต่คุณก็เหมือนกันสิทธิ์ของคุณเนี่ยว่าจะไปดำเนินคดีกับคนที่ได้มาถามชื่อคุณเนี่ยก็ยังไม่น่าเชื่อว่าเขาเนี่ยจะมาทำร้ายคุณเพื่อฆ่าปิดปากเพราะเขาแค่มาถามชื่อเนี่ย
ครับ ครับ
นะคุณอาจจะเครียดเกินไปหรือเปล่า
ครับ ไอ้ตรงเครียดไหมผมไม่ได้เครียดครับเพราะว่าหนึ่งมันมีทางเพื่อนผมเขาก็โดนเหมือนกันนะฮะแต่เพื่อนผมตอนนี้ที่หนีไปในตอนนี้ไปอยู่ที่หาดใหญ่เขาโทรมาหาผมอยู่
ทำไมต้องหนี ทำไมต้องหนี
ก็โดนเหมือนผมอะครับ
ตามล่าเหมือนกัน
ครับผม
อ้าวแล้วก็
คน ก็พอดีเมื่อคืนได้ดูข่าวไหมครับที่เป็นกาดของรปชชายชุดดำที่ ไม่ได้โดนความช่วยเหลืออะไรเลยอะครับผมทางช่อง
ค่ะ
3อะฮะนั่นแหละครับก็คือเพื่อนๆผมทั้งนั้น
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับผม
อ้าวแล้วทำไมไม่ไปที่พรรคเพื่อไทยล่ะ
ผมไปแล้วครับทางพรรคเพื่อไทยเขาบอกว่าเขาไม่มีงบประมาณทางนี้มาให้ผมเพราะว่า ผมไม่ได้ขออะไรมากมายผมขอแค่ว่าแค่ค่ารถกลับบ้านแล้วก็ขอแค่ไปตั้งตัวแค่ว่าให้มีงานทำแค่นี้ครับ
อ๋อแต่
แต่ผมว่าขอเขาแค่ประมาณ 3,000 นะฮะแล้วเขาบอกไม่มีงบประมาณ
ขอกับใครล่ะ
ทางพรรคเพื่อไทยครับผม
คนที่ไปคุยด้วยเป็นใครเขามีอำนาจหรือเปล่า
เขาเป็นฝ่ายไอ้นี่เฉยๆครับคนรับเรื่องเฉยๆฮะ
เขาไม่มีอำนาจไงทำไมคุณไม่เข้าไปหาคุณปูยิ่งลักษณ์ล่ะ
ครับ คุณปูยิ่งลักษณ์ผมเข้าไปแล้วครับเขาไม่เคยถึงตัวเขาเลยครับผม
เข้าไม่ถึงเพราะเขามีการคุ้มครองอยู่แล้ว
ถูกต้องครับครับเขาจะเบี่ยงเบนไปอย่างอื่นมากกว่าฮะ
ฮะ งั้นคุณก็เข้าไปหา คนที่เขา สามารถที่จะดูแลคุณได้เพราะพวกคุณไปคุยกับคนที่มันไม่มีอำนาจไง คุยกับคนที่ไม่มีอำนาจไงแต่คุณมีบาดเจ็บอะไรหรือเปล่าล่ะคะจากการที่ต่อสู้
ผมโดน ตอนปะทะผมโดนยิงที่ขาครับผมสองขาสองนัดครับผม
อ๋อตอนนี้ลูกปืนยังกระสุนยังฝังในอยู่ที่ขาหรือว่าผ่าตัดออกไปแล้ว
ผ่าตัดออกเรียบร้อยหมดแล้วครับ
อ๋อก็ถือว่าเป็นผู้บาดเจ็บแต่เขาน่าจะช่วยเหลือนะขอแค่ 3,000 บาทเอง
ครับผมขอเขาแล้วครับเขาบอกว่าเขาไม่มีงบประมาณและทางนปชเขาก็บอกว่าทางยังไม่ได้ทางของรัฐบาลนะฮะ
เหรอ
ผมก็เลยบอกว่างั้นไม่เป็นไรพี่ผมขอแค่ค่ารถกลับที่หาดใหญ่แล้วกันเพราะว่าผมจะไปทำงานที่นู่นและ อีกอย่างหนึ่งผมก็รู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรทุกอย่างด้วยฮะเขาก็เลยบอกว่ามีให้แค่100 เดียวก็เอาหนังสือไปขายแล้วกันเขาพูดมาอย่างเงี้ยครับผม
ทีนี้ คุณเนี่ย พื้นเพบ้านเดิมอยู่ที่จังหวัดอะไร
ผมเป็นคนจังหวัดนครนายกครับผม
นครนายกแต่ตอนนี้คุณหนีไปอยู่จังหวัดอะไร
ตอนนี้ผมอยู่แถวๆกรุงเทพครับ
อ๋อยังไม่ได้ไปต่างจังหวัดใช่ไหม
ยังครับตอนนี้ผมก็ยังเร่ร่อนคือยัง ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับเพราะว่า
แล้วทำไมคุณไม่กลับเข้าไปทำงานที่บริษัทรปภ.เดิมล่ะคะ
ไม่กล้าครับพี่ผมกลัวฮะ
กลัวอะไร
ผมกลัวว่าจะเกิดอะไรบางอย่างนะครับเพราะว่าผมรู้ความลับอะไรนี่
อ้าวก็ตอนนี้พรรคเพื่อไทยเขาได้เป็นรัฐบาลแล้วคุณจะกลัวอะไรล่ะคะ
โอ้โหพี่ครับก็นั่นแหละครับถึงได้ผมถึงได้กลัวนะครับว่าพรรคเขาเป็นรัฐบาลก็ถึงได้กลัวไงครับพี่
กลัวเขาฆ่าปิดปากเพราะว่ากลัวว่าคุณเนี่ยจะมาแฉว่าคนที่บงการให้ชุดดำเข้าไปเผาเซ็นทรัลเวิลด์คือใคร
ครับผม ใช่ครับ ครับผมใช่ครับ
งั้นคุณก็มาพบอาจารย์ที่สถานีโทรทัศน์นี่สิ
ครับได้ครับ
แต่คุณมีหลักฐานอะไรหรือเปล่า เพราะว่าไม่งั้นน่ะมันเสี่ยงที่ว่าคุณจะถูกเขาฟ้องกลับนะว่าหมิ่นประมาทเขาโดยการโฆษณา
หลักฐานทาง ไอ้หลักฐาน โอ้หลักฐานนี้ผมไม่มีเลยพี่ไม่มีนะครับอาจารย์เพราะว่าทางหลักฐานเนี่ยทางนู้นเขาเก็บหมดเลยฮะ
ฮะ
ขนาดบัตรประชาชนผมเขายังเก็บไปเลยครับให้ถ่ายเอกสารมาเฉย
ใครเก็บไปหมายถึงเจ้าของรปภ.ที่ชื่อเอใช่ไหม
ใช่ครับผม
เจ้าของบริษัทคุณก็ไปแจ้งความจับมันเสียข้อหาไปซึ่งเอกสารมีโทษจำคุก5 ปี แต่ว่าบัตรประชาชนนี้ไม่เป็นไรหรอกคุณไปแจ้งที่เขตเลยเขตไหนก็ได้เขาทำให้คุณทันทีบอกว่าเพิ่งหาย
ครับ ครับผมครับ
นะไม่ต้องแจ้งความด้วยเดี๋ยวนี้ไปแจ้งที่เขตบอกว่าเนี่ยทำหล่นหายที่ประตูน้ำวันนี้เขาก็ทำใหม่ให้คุณทันทีเลย อันนั้นก็ไม่ต้องวิตกไม่ต้องไปทะเลาะกับมันหรอกไอ้คนที่ชื่อเอนั่นนะ
ครับผมได้ ครับผมครับ
แต่ทีนี้นะคุณจะได้มีบัตรประชาชนมันจะได้ไม่ผิดกฎหมายเวลาตำรวจเจอตัวคุณอะไรตรวจอะไรเราจะได้มีบัตรประชาชนไงแต่นี่คุณเอกฉัตรตอนนี้อายุเท่าไหร่
ครับผม ครับผม ตอนนี้ผมอายุ32แล้วครับ
32ทีนี้ทำไมคุณไม่ทำงานล่ะ
ครับผม
ก็เราก็ไม่จำเป็นต้องไปทำงานกับบริษัทรปภ.นู่นไปบริษัทอื่นก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ผม ใช่ครับพอดีผมยังไม่มีผมรอทางนปชเขาช่วยเหลืออยู่ครับเพราะว่าผมไม่มีเงินค่าถ่ายรูปแล้วก็อะไรต่ออะไรเลยครับเพราะว่าญาติพี่น้องผมไม่เอาเลย
อ๋อมันต้องมีค่าสมัครด้วยเหรอ
ครับผมครับ
เอาแล้วญาติพี่น้องคุณทำไมอ่ะเขารังเกียจคุณเรื่องอะไรอ่ะเพราะว่าแค่มาเป็นกาดนปช.
เขาบอกว่าผมเป็นชายชุดดำครับ
อ๋อชายชุดดำทีนี้อาจารย์ถามจริงๆคุณวันนั้นเนี่ยร่วมเข้าไปเผาเซ็นทรัลเวิลด์หรือเปล่า
ครับผม ครับ ช่วยใช่ครับผมเป็นคนยิงหน้าแยกห้องครัวด้วยครับ
ยิงใคร
ยิงทหารครับผม
วันที่10 เมษายนเหรอที่ว่ามีทหารตาย
ถูกต้องครับ
แล้วคุณเอาอาวุธปืนพวกนั้นมาจากไหน
ตรงนี้ผม มาจากเสแดงครับผม
เสดงเป็นคนเอาอาวุธปืนมาให้
ครับผม
ทีนี้มันก็คุณไม่กลัวเหรอว่าถ้าอาจารย์พาคุณไป กองปราบแต่คุณเพิ่งได้รับการประกันตัว
ครับ